เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันจิรัชยา สัพโส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานนะคะ ผ่านไปยังหน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ ดิฉันขอฝากเรื่องนะคะ ไปยังกรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทย เรื่องแรกค่ะ ให้ก่อสร้างนะคะเขื่อนป้องกันตลิ่ง แม่น้ำสงคราม บ้านท่าก้อนหมู่ 8 และอีกหนึ่งจุดที่ลำน้ำยามค่ะ ช่วงเทศบาลอากาศอำนวย เนื่องจากนะคะแม่น้ำเนี่ยได้ไหลผ่านและกัดเซาะริมตลิ่งซึ่งสร้างความเสียหายให้กับชุมชนเป็นอย่างมากค่ะ และเรื่องที่2ค่ะในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง ฝากพิจารณานะคะในการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมในถนนหน้าส่วนราชการอำเภออากาศอำนวย และพื้นที่เทศบาลพรรณานิคม และเทศบาลพรรณานครอำเภอพรรณานิคมค่ะสำหรับหน่วยงานที่2นะคะดิฉันขอฝากเรื่องค่ะไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม ดิฉันอยากให้กรมทางหลวงนะคะขยายถนนในส่วนกิจกรรม Frontage Road ในทางหลวงหมายเลข 22 เพราะ main road ที่ผ่านชุมชนค่ะจะเกิดปัญหาในการสัญจรบริเวณด้านไหลทางทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง จึงอยากให้กรมทางหลวงนะคะช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวในช่วงบ้านบดบ้านพอกน้อย บ้านวังยาง บ้านสูงเนิน บ้านเมฆม่วงไข่ บ้านโคกชุมพร บ้านโคกสุวรรณอำเภอพรรณานิคม และให้กรมทางหลวงค่ะแก้ปัญหาน้ำท่วมขังไหลทางในทางหลวงหมายเลข 22 โดยการปรับปรุงระบบระบายน้ำทางเท้าค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะดิฉันขอฝากกรมทางหลวงค่ะให้ปรับปรุงขยายความกว้างนะคะสะพานข้ามลำน้ำยาม ทางหลวงหมายเลข 2094 ค่ะ รวมถึงติดตั้งไฟส่องสว่างนะคะจากสะพานลำน้ำยาม ช่วงเทศบาลอากาศอำนวยถึงบ้านท่าก้อนอำเภออากาศอำนวยค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าปัญหาต่างๆที่ดิฉันได้กล่าวมากรมโยธาธิการนะคะและกรมทางหลวงจะเข้าไปดำเนินการในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกราบขอบพระคุณค่ะ